ครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ มื้อนี้พ่อลูกสองบ้านดอนกับพาพี่น้องมาหาแนวกินอีกคือเก่านะครับผม มื้อนี้ก็มาหาปลาไหลนะครับพี่น้องนี่นะครับเบ็ดปลาไหลนะครับ พ่อลูกสองเอามา17หลังนะครับพี่น้องหม่องไส้บ่ไหลครับพี่น้องนี่นะครับ หม่องไส้หนองหน่อยๆนึงนะครับพี่น้องนี่ ซ้ำพี่น้องเห็นนะครับ แต่ว่าพ่อลูกสองก็เคยมาใส่แล้วก็เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งไปแล้วล่ะครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็สิมาหาอีกนะครับพี่น้องนะครับคิดอยากอีกแล้วนะครับผมข้างทางนะครับคือเก่านะครับผม หากินน้ำกลางทางนะครับผม ครับมาใส่กันเลยครับผม ว่าสิมีวิธีการใส่จังไดนะครับสำหรับพี่น้องที่บ่ทันได้รู้จักนะครับว่าการใส่ปลาไหล กับเบ็ดปลาไหลนะครับ เป็นจังไดนะครับพี่น้องวิธีใส่นะครับเดี๋ยวพ่อลูกสองก็สิพาพี่น้องใส่เลยนะครับผม ย่างลงมาเลิกจักหน่อยนะครับพี่น้อง ย่างลงมาเลิกๆจักหน่อยแล้วก็ นะครับหาหม่องเป็นวงจังซี่นะครับพี่น้องที่ หม่องเก่าของพ่อลูกสองเฮ็ดไว้แล้วครับพี่น้อง นะครับก็ตีออกเป็นวงนะครับแล้วก็กวนนะครับ กวนขี้ตม หรือเศษผักเศษหญ้านะครับให้ขุ่นๆเลยนะครับพี่น้อง ให้มีกลิ่น พวกหากไม้เน่านะครับ หากไม้เน่าหรือหากหญ้าเน่านะครับ ฟูขึ้นมานะครับ มันสิเป็นอันตัวล่อนะครับปลาไหลมานะครับผมเพราะว่า กลิ่นมันสิเหม็นนะครับพี่น้อง กลิ่นหาก ผักกระเฉดน้ำนะครับ กลิ่นสิเหม็นนะครับพี่น้อง แล้วก็ทำการนะครับ ปักเบ็ดลงเลยนะครับพี่น้อง เป็นเบ็ดปลาไหลนะครับใส่ก็ใส่เป็นเหยื่อขี้กระเดือนนะครับผม เหยื่อไส้เดือนนะครับผมใส่เป็นโตเลยนะครับพี่น้อง เหยื่อไส้เดือนนะครับใส่เป็นโตเลยนะครับพี่น้อง คดๆให้ทั่วเบ็ดเลยนะครับผม เดี๋ยวก็ปักลงเลยนะครับพี่น้อง ปักลงไปเลย ซักแน่นๆนะครับพี่น้อง นี่นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังแรกนะครับผม หลังต่อไปก็จะเฮ็ดคือกันนะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวพ่อลูกสองขอใส่เบ็ดก่อนนะครับ หลังจากใส่ให้พี่น้องเบิ่งเป็นหลังแรกแล้วนะครับหลังต่อไปก็ใส่คือกันนะครับพี่น้องหาแหล่งดีๆแล้วก็กวนน้ำให้ขุ่นๆคือกันนะครับ แล้วก็ใส่ปากใบปากใบเลยนะครับผม เดี๋ยวพ่อลูกสองขอใส่เบ็ดนะครับ เดี๋ยวช่วงแลงจะมาลุ้นนำกันนะพี่น้องว่าสิมีตัวบ่นะครับ ลุ้นตอนแลงเลยนะครับผมมาหลังนี่คือนะครับพี่น้อง เป็นเอียงๆไปนะครับ นี่นะครับ เอียงไปทางนั้น เดี๋ยวพ่อลูกสองที่ จับเบิ่งนะครับว่าสิมีตัวบ่นะครับเป็นตาได้ซิมบ่นะครับพี่น้อง โอ้ พอใส่ได้เลยครับใส่สวยเลยนะครับพี่น้อง ดึงก่อนครับพี่น้อง อึ๊บอึ๊บ อึ๊บโอ้ โอ้นี่นะครับ แต้มหนึ่งแล้วครับ ปลาไหลครับใส่ก็ ใหญ่เลยนะครับพี่น้องนะครับ ใส่อ้อมอิ่มเลยนะครับพี่น้อง ตัวเดียวนะครับ โอ้มันครับพี่น้อง กินเล็กปะพี่น้อง <laughs> โอ้ได้ผลอีหลีครับ นะครับ ขนาด พ่อลูกสองก็ไปหลายตัวเลยพี่น้อง ก็ยังเหลืออยู่นะครับผม เอาออกบ่ได้พี่น้องกินเลิกนะครับ โอ้ใส่สวยเลยนะครับ หนึ่งแต้มครับผม ปลาไหลสวยๆเลยนะครับผม ไปตัวเลยนะครับผมบัด สรุปนะพี่น้องนะครับได้แต้มเดียวนะครับพี่น้องสำหรับคืนนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ารุ่นตัวนะครับมื้ออื่นเช้านะครับพี่น้อง มื้ออื่นเช้าก็จังรุ่นตัวอีกนะครับ เพราะว่า ฝนกะสิมาแล้วครับพี่น้อง ฝนกะสิตกนะครับฟ้ากะเหลี่ยมนะครับเดี๋ยวพ่อลูกสองกะสิมายามรอบเดียวเลยนะครับผม รอบเช้าก็จังว่ากันใหม่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันรอบเช้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อลูกสองกะพาพี่น้องมายามนะครับยามมื้อเช้านะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันนะครับว่าสิมีโตบ่นะครับพี่น้อง หลังจากมื้อคืนยามก็ได้ โตเดียวนะครับพี่น้อง บ่หมานปานใดนะครับ ซ้ำหมายเก่านะครับ ยามมื้อเช้านี่สิเป็นจั่งใดนะครับ หลังแรกพี่น้อง หลังแรกบ่มีหยังนะครับ <laughs> ไปหลังที่สองเลยนะครับ โอ้ มาเป็นจั่งซี้เนาะ หลังแรกก็บ่หมานพี่น้อง หลังที่สองนี่รู้สึกว่าเอ็นๆนะครับพี่น้อง นี่นะครับ พ่อลูกสองสิเบิ่งว่าสิมีแต้มบ่นะครับพี่น้อง แต่เก่ากันเอ็นๆแบบนี้ก็ น่าจะนะครับพี่น้อง ได้ล้วงนะครับ จก โอ้ มีแต้มอยู่พี่น้อง มีแต้มอยู่ครับ นี่นะครับ มาหนึ่งแต้มแล้วนะครับ ยามมื้อเช้านะครับพี่น้อง <laughs> บ่เหี่ยวแล้วครับ ไม้เด็ดนะครับ ไม้นี่ พอได้อยู่ได้กินนำไม้นี่นะครับพี่น้อง คิด อยากยามใดก็ มาใส่โลดนะครับ ก็พอได้กินอยู่นะครับผม เอาหลังนี่ก็เอ็นอีกแล้วพี่น้อง นี่นะครับ เอ็นอีกแล้ว เดี๋ยวพ่อลูกสอง คำเบิ่งอีกกันนะ เป็นตาได้ซิมบ่พี่น้อง มีโตครับพี่น้อง มีโต โอ้ ใส่งามเลยพี่น้อง โอ้ นี่นะครับ ยามสามหลังได้สองโตนะครับพี่น้อง <laughs> นี่นะครับ อ้าว ใส่สวยอีกแล้ว แต่ว่าบ่รอดนะครับ ตายเบิดนะครับ โอ้ ไปหลังที่สี่ครับพี่น้อง เอาหลังที่สี่ก็เอ็นพี่น้องบัดนี้ นี่นะครับ เอาเบิ่งกันนะ เป็นตาได้ซิมบ่น้อบาดนี้ โอ้ มีโตอีกพี่น้อง นี่นะครับ โอ้ โอ้โธ่ <laughs> มีตัวอีกนะครับ เอาอีกแล้วพี่น้อง หมายป่าผักกระเฉดนะครับ โอ้ สี่หลังสามตัวพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่เด้นะครับพี่น้อง สรุปนะครับพี่น้อง เช้านี้ก็ได้สามแต้มนะครับพี่น้อง นี่นะครับ กับหมายป่าผักกระเฉดนะครับ กับเบ็ด 10 กว่าหลังนะครับพี่น้อง ได้สามแต้มนะครับ สามแต้มงามๆนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ มาใส่เบ็ดนะครับ หาอยู่หากินนะครับ สำหรับอยู่นาอยู่นะครับ อยู่นา นอนนานะครับ ก็หาอยู่หากินนำไร่นำนานะครับผม เพื่อประหยัดนะครับผม ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็ขอลาพี่น้องนะครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ กับพ่อลูกสองบ้านดอนนะครับ สำหรับแบบช่วงนี้เป็นช่วงหาอยู่หากินนะครับ แบบบ้านๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม